แพทริเซียแจงท้องสองหลังคลอดน้องแอลิเซียได้ไม่นานก่อนเผยตัวตนสามีไว้แบบนี้ พอได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ปุ๊บนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดและสามีอย่างโน้ตวิเศษก็ทั้งรักทั้งหลงลูกสาวอย่างน้องเอลิเซียหนักมาก โดยเฉพาะคุณพ่ออย่างหนุ่มโน้ตที่ล่าสุดคุณภรรยาแฉว่ามีการตั้งเป้าวางแผนเอาไว้ว่าภายใน ห้า ปีจะมีลูก สาม คน โดยแพทริเซียเผยว่าเรื่องทายาทคนที่สองปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ พร้อมเล่าว่าสามีบอกเหตุผลว่ามีลูกหนึ่งคน เสียเวลาไป สาม ปี ถ้ามีลูกต้องมีติดติดกันก็เสียเวลาแค่ครั้งเดียว ด้านสาวแพทก็เห็นด้วย และมองว่าการอุ้มท้องไม่ได้ทรมานขนาดนั้น ลั่น ภายใน ห้า ปีจะมีน้อง และตั้งเป้าไว้มีลูกแค่ สาม คนก็เพียงพอแล้ว ส่วนที่หุ่นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แพทริเซียบอกยังมีหน้าท้องอยู่ พร้อมบอกการเข้าเต้าทำให้หุ่นเข้าที่เร็วขึ้น เจ้าตัวไม่ได้ควบคุมหุ่นอะไร แถมยังกินเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำ ส่วนหลายคนชมดูเปล่งปลั่ง ถ้ารู้อย่างนี้มีลูกตั้งนานแล้ว